สับปลาสับปลาสับปลา
มันไม่มีเมนูนี
ใส่ข้าวอยู่ครับใส่ข้าวอยู่ค้รับใครต้องการสาหร่ายครับใครต้องการสาหร่ายไหมครับ
เอ้า
เอ้ยใครเอาสาหร่าย
โอเคครับ
ข้าว
ข้าวข้าว
มาใส่
ข้าวข้าว
ข้าวข้าว
ปลาเนี่ย
ข้าวข้าวข้าวเออ
ข้าวข้าวข้าวเสิร์ฟเสิร์ฟครับเสิร์ฟ
ผมเป็นไฟนะครับเป็นไฟครับ
โอเคไก่ทอดได้ใช่ไหมครับ
ต้องการอะไรบอกนะครับต้องการอะไรโจ้งมาต้องการอะไรโจ้งมา
แต่ที่ฟิวก็มีที่สับเหมือนกัน
เอ้ยแล้วสลัดอ่ะดูเมนูก่อนอย่าเพิ่งสั่ง
เอ่อชีสชีสชีสเอาชีสชีส
โอ้ย
ไม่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 ดูหน่อยไม่ไม่
เอ้ยเมนูแรกทำยังเมนูแรก
แล้ว ไปห้าเสิร์ฟโอเคครับหกสิบห้าบาทเข้ามาแล้วฮะ
โอเค เออไข่
เป็นสามคนแล้วครับและขนาดนี้ก็เฟี้ยวแล้ว
มาชูชินี่ได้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 อะไรดูดิ โอ้
อ๋อ
โอ้ย
โจ้งโจ้งอะไรบอกนะโจ้งอะไร
โอเคครับ
คุณเล่นเกม
บอกนะโจ้งอะไรบอก
เดี๋ยวผม
สู้ชีวิต แต่เกมสู้ชีวิตกลับเดี๋ยวด่านนี้เราต้องแก้ตัวไว้ใส่สาหร่าย
อุ๊ย
ให้มันมาเดินอยู่ตรงกลางเนี่ยเซิร์ฟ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 แล้วเซิร์ฟแล้วเดี๋ยวรอจาน
ไว้ก่อนเลย
ระวังรถด้วยนะครับอุ้ยอืมเกือบแล้วกูข้าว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 
ผมหยิบจานไม่ได้ครับ หยิบจานไม่ได้หยิบจานไม่ได้
ข้าวสาหร่ายปลาครับ
ข้าวสลายปลาเตรียมเสิร์ฟกลางไปเสิร์ฟกลางไปเสิร์ฟ
เออ
ข้าวครับข้าวใส่เลยครับโอเคครับไอ้ไอ้ชิ้นนี่มึงโดนชนกูนะ
อีกเอ่อข้าวข้าวครับ
ผมสับกุ้งทำไมก็ไม่รู้ครับ
ล้างล้างตรงไหนครับล้างล้างจานตรงไหนครับ
จานนะพี่จาน
เย้
แต่ล้างจานโคตรไกลเลยครับ
จานนะพี่จาน
โอ้ยจาน
กำลังล้างครับกำลังล้างครับใจเย็นครับไม่ครับไม่
เออจานล้างจานจานจานเอาเสิร์ฟมาเลยมา
ไอโยนกุ้งมาให้กูอ่ะเฮ้ย ไม่ไม่ยกหน่อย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 
ล้างจานอยู่ครับล้างจานแป๊บล้างจานแป๊บโอ้ยคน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 
ข้าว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 
ล้างแล้วล้างแล้วล้างจานแล้วล้างจานแล้วล้าง
มาเสิร์ฟเลยเสิร์ฟเสิร์ฟเสิร์ฟ
เอาครับข้าวใส่ข้าวครับ
เสิร์ฟเสิร์ฟปลาปลาหน่อยอันนี้กุ้งไอ้เหี้ย
อิ้ว
ปลาปลาบะหมี่โอ้ยรถจะชนนะ
เฮ้ยชิว
อู้
ใครก็ได้สับสับปลาหน่อยสับ
คุย
โดนชิงแม่ง
ปลาหน่อยสับ
สับปลา
เต็ม
ปลาหน่อย
ครับเอ
แล้วฮะ
ปลา
เอา
อไม่ไม่แตงแตงกวาไม่สนไอ้เหี้ยไปทิ้งไป
โอ้ยแล้วกุ้งมึงเยอะจังเนี่ย
ปลามันอยู่นู่นอ่ะปลาไอ้เหี้ยปลาอยู่
โยน
เย้ย
นู่น
ไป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 เอาจานก่อนเอาจานก่อน
จานจานอยู่นี่ครับจาน
เอ้า
จานนี่ครับ
ครับผมล้างจานอยู่ผมล้างจานอยู่เมนูปลายังไม่มีใครสับเลยเอา
อะไรครับอะไรครับ
โอ้ยส่งมาแล้ว สับสับปลาสับปลา
เออที่ใครใครใครทำวะไอ้เหี้ยไม่มีเมนูนี้
โอ้ยหยิบ สับปลาสับปลาสับปลา
มันไม่มีเมนูนี
ใส่ข้าวอยู่ครับใส่ข้าวอยู่ค้รับใครต้องการสาหร่ายครับใครต้องการสาหร่ายไหมครับ
เอ้า
โอเคครับ
เอ้ยใครเอาสาหร่ายมา
ข้าว
ข้าวข้าว
ใส่
ข้าวข้าว
ข้าวข้าว
ปลาเนี่ย
ข้าวข้าวข้าวเออ
ข้าวข้าวข้าวเสิร์ฟเสิร์ฟครับเสิร์ฟ
กันอย่าได้ปลาอย่างเดียวปลาปลาอย่าได้ปลาอย่างเดียวปลา
ปลาปลา ปลาปลา
ล้างจานอยู่ครับล้างจานอยู่ครับ
หม้อไหม้ครับหม้อไหม้
ไร้สาระ
เฮ้ยไอ้เหี้ยกูตายไอ้เหี้ย
ใครมันเอากุ้งเอาปลาหน่อยเอาปลาหน่อยเออมามาเออใส่จานครับใส่จานโอเคครับ
อ่าแตงกวาครับแตงกวาครับแตงกวาแตงกวาแตงกวาข้าวครับข้าวข้าวข้าวจานครับจาน
เอ้ยปลาปลา
จานจานจานล้างจานล้างจานอ่าข้าว
เฮ้ยกูหยิบกุ้งมา ไปไปรอปลาก่อนรอปลาก่อน
ข้าว
ปลาแล้วปลาแล้ว
แตงกวา
ข้าวข้าวฮะ
เดี๋ยว สามร้อยอยู่
หมดแล้วเหรอ
เหี้ยเจ้าอีกแล้วไม่ผ่านแล้วด่านเนี้ย
ทำให้กินคุณเท่าไหร่ล่ะ
เออ
ถ้าเป็นด่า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 นนี้วะถ้าสมมติ
เฮียเล่นเพลินอย่างเดียวชอบว่ะ
เฮ้ยถ้าด่านแพ้นี่เป็นยังไงวะ
โอ้โห
ดูมันดูมันดูมัน
เฮ้ยด่านแพ้เป็นไง
ไอ้เชี่ย
โอ้โหไอ้เหี้ยแล้วดันได้ดันแพ้มันอ๋อ
จะเล่นอะไรเล่นยังไงก่อน
มันแยกเหรอ
อ๋อโจงโจงฮะว่าโจงฮะ
โจงโจงโจง
หาว่าโจง
โอ้ไก่จ้งได้วะ
เฮ้ย
ชีวิต
โอ้ยหยังไอ้หยังมันอันนี้หรอ
โจงไหมโจงไหมโจง โจงไหมโจงไหม
อ๋อโจงโจงอ่ะโจงอ่ะเอาไป สับสับสับเอาไปสับ
ขี่ไปโจงเยอะไปโจงเยอะเอาไป
เอาไปก่อนแน่
เป็นไฟทอดเป็นไฟทอดเป็นไฟทอด
มามามา
เป็นไฟทอดอ่า
อุ้ยผมไปโจงเยอะ
อ่าเป็นไฟเป็นไฟเอาให้กูอะมามามา
รอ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 เสิร์ฟเป็นไฟอยู่
โอเคครับอ่าอ่าอะไรครับเดี๋ยวผมจะทอดต่อครับพี่
เดี๋ยวก่อนครับ
ขอเป็นไฟ
ผมทอดต่อครับ
นี่ครับ
ครับขอขอมันครับขอมันขอมัน
ไปแล้วครับหนึ่งครับ เป็นไฟทอดแล้วครับ
มันหนึ่งครับมันหนึ่งครับ
ครับมาเอาไปเยอะๆเลยครับ
เอาไก่เอาไก่ไก่หนึ่งครับไก่หนึ่งครับไปไปโจงเยอะไปโจงเยอะไก่หนึ่งครับไก่ครับไก่ครับไก่ครับ
เป็นไฟ ไก่ครับไก่ครับ
ไก่ครับไก่ครับไก่ไก่ได้หนึ่งนะครับไก่ได้หนึ่งนะครับไก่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 ได้หนึ่งครับไปครับเป็นไฟครับโอ้
เป็นไฟเป็นไฟลงทอดต่อครับเป็นไฟลงทอดต่อครับ
thank you ครับ thank you ครับ
ทอดทอดไก่ก่อนครับทอดไก่ด้วยครับ
โยนไก่ครับโยนไก่ครับ
ทอดไก่ครับทอดไก่ครับทอดไก่ทอดไก่ทอด
โยนไก่ครับ
ไก่ไก่กับเป็นไฟครับไก่กับเป็นไฟครับเป็นไฟได้นะครับตรงนี้เป็นไฟได้นะครับ
ไก่ อ่าอ่าตอนนี้ผมรอผมรอครับผมรอผมรอ
เหลือไก่ฮะเหลือไก่ฮะไก่ครับไก่
สับไก่อยู่ครับสับไก่อยู่ครับ
เอ้ยไม่ใช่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 เอาเป็นไฟเป็นไฟเป็นไฟ
ไปครับโอเคครับ
เป็นไฟกับไก่เป็นไฟกับไก่
เอาไก่โอ๊ยไก่
เป็นไฟ
เป็น
ไก่ทอดไก่ทอด
ครับเป็นไฟสอง
ไฟกับไก่
นี่ครับไก่
ครับเป็นไฟนะ
เอ้า
โอ้ยโอ้
ครับเป็นไฟครับ
ไอ้เหี้ย
ยกดผิด
ขอเป็นไฟนะครับเป็นไฟครับ
โอเคไก่ทอดได้ใช่ไหมครับ
ต้องการอะไรบอกนะครับต้องการอะไรโจ้งมาต้องการอะไรโจ้งมาครับ
ไก่ไก่
ไก่ไก่ไหม้แล้วครับไก่
แต่จะโจ้งแต่มัน
ไก่ไก่
ไหม้
ด้วยนะครับจะจะโจ้งแต่มันนะครับ
ไก่ส่งไก่
เสิร์ฟหน่อยครับเสิร์ฟหน่อยครับเมนูวันส่งนั่นน่ะไก่กับเป็นไฟครับ
ไหนไหนครับไหนครับเนี่ยเอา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 เมนูไหนวะดิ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 
นี่ครับนี่ครับนี่ครับ
ส่งเลยครับเสิร์ฟเลยครับเสิร์ฟเลยครับ
นี่ครับ
ไก่ไก่ไก่ครับครับไก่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 ครับพี่ไก่ไก่เอาเป็น
เป็นไฟเสิร์ฟเลยครับเป็นไฟเสิร์ฟเลยเป็นไฟเสิร์ฟเลยครับเป็นไฟ
เมนูไก่ไก่ธรรมดาครับ
ไฟเสิร์ฟเลยโอเคโอเคไก่ไก่ไก่
เมนูไก่ธรรมดามาแล้วเมนูไก่ธรรมดา
เอาลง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 เตาลงเตาลงเตาไก่ไก่
ขอไก่อย่างเดียวครับ
อะไรมัน
เอา
ไก่อย่างเดียว
เต็มไปหมดเลยครับเนี่ยเดี๋ยวจะวางเตาครับกูจะวางเตา
เอาเอาตะเกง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  เอาตะเกงผมผมตะเกง เอาเสิร์ฟครับเสิร์ฟครับเอาเป็นไฟแม่งเต็มเลยอีนี่
ไก่เป็นไฟไก่เป็นไฟไก่เป็นไฟ
ไก่เป็นไฟเอาให้กูเสิร์ฟไม่ได้อะเอา
ไก่ เป็นไฟเอาเป็นไฟลงทอดก่อนดีครับไม่งั้นมันจะเสิร์ฟไม่ได้
เอาเอากูเสิร์ฟไม่ได้เอายังไม่ได้เอาลืมไปไก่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 
เสิร์ฟเลยครับเสิร์ฟเลย
เอ้ยไก่ไก่เสิร์ฟนี่
เออเสิร์ฟ
ไก่ไก่ไก่เสิร์ฟ
เสิร์ฟไก่ธรรมดา
เสิร์ฟเสิร์ฟ
เลยเอาไก่
เสิร์ฟ
ไก่เสิร์ฟ
ไก่เสิร์ฟ
ไก่ธรรมดา
ไก่ครับโอเคครับ
ไก่เสิร์ฟเออดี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 อันนี้เสร็จยัง
วุ่นวาย
เออทำโยนไข่โจ้งโจ้งไก่ลงน้ำ
ครับเนี่ย เออตะแกรงกูไปไหนอะตะแกรงอีกอันนึงอะตะแกรงอีกอันนึง
เสิร์ฟไก่ธรรมดาอย่างนั้น เพราะมันวางไว้ตรงนั้นนะ
อยู่นี่ตะแกรงตะแกรงผมผมจะวางตะแกรงอย่ามาเดินชน
ไม่ตะแกรงอีกอันนึงไปไหนอะ
วาง
กู
เฮ้ย
ไว้ตรงนั้น
กำลังจะวางนะไม่ชนกูไอ้เจ๊
ไอ้เหี้ยยังได้สองดาวอีกเหรอ เอา
เอ้ยเอ้ยแต่แต่ด่านแพ้แพ้เพลินดีนะ
กูว่าแพรมันไม่ปกติอะตาเนี่ย
หาเลย โอ้ยอันนี้เอ้ยอันนี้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 ได้อันนี้ได้อยู่ไอ้แพ้ตัวนี้แม่งตึงอยู่
อะไรวะน่ะ
อ่า
เปีย
อะไรวะน่ะ
อันนี้กูเอ้า
เก้า เอ้ยเอ้ยอย่าลืมสับนี่ไม่สับอ่ะไม่สับอ่ะ
มันมีที่สับเว้ย มันสับมันมีที่เรามันมี
ลืม
สับ
ที่สับ
สับไก่
คนไปสับคน
เว้ย
ลืมสับไก่
เราต้องส่งให้ไอ้ฟิวเว้ยให้ไปทอดแต่ที่ฟิวก็มีที่สับเหมือนกัน
เอ้ยแล้วสลัดอ่ะดูเมนูก่อนอย่าเพิ่งสับไอ้ยดูเมนูก่อน
เอาเอากระหลำกระหลำกระหลำมาเอากระหลำมา
กระหล่ำกระหล่ำเอ้าเอ้ากระหล่ำมะเขือเทศ
โอเคเอา เสิร์ฟกระหลำครับเสิร์ฟกระหลำโอเคครับ
น้ำมะเขือเทศกับกระหล่ำด้วยมะเขือเทศกับกระหล่ำขอกระหล่ำขอกระหล่ำกระหล่ำกระหล่ำ
กระหลำครับกระหลำขอกระหลำหน่อยครับขอกระหลำหนึ่งที่ครับ
กระหล่ำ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 ขอกระหล่ำ
กระหลำครับไม่ใช่มะเขือเทศครับ กระหลำ เอา
กระหล่ำ
เออเยี่ยมเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยิบ
เดี๋ยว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 หยิบเองเดี๋ยวหยิบเองเฮ้ยเดี๋ยวมันจะลง
หยิบใครก็ได้หยิบดิ วาง
เมาเรือ
ลงถังขยะนั่นน่ะ
วางวาง วางเสิร์ฟวางเสิร์ฟ
เมาเรือ
โจรไปเลยแม่งเลยเฮียต้องใช้สะพงสะพานนะซึ่ง
โอ้ยตกโอ้ยอะไรเนี่ย อะไรเนี่ยเดี๋ยวก่อน
จานไม่มีจานส่งจานส่งจานส่งจานให้ฟิวส่งจานให้ฟิวส่งจานให้ฟิว
อุ้ย
เฮ้ยจะชนทำไมเฮ้ยกูติด
ส่งจานให้ฟิวไป
โยนทิ้งแม่งเลย
ส่งจานส่งจาน
ขอจานหน่อยครับ
จานต้องล้างจานต้องล้างเดี๋ยวกันเออเออ
ขอจานหน่อยครับ
แล้วว่าฝั่งนี้
เดี๋ยวกัน
คุณฟิวครับขอจานหน่อยครับคุณฟิวคุณฟิวไม่ทันแล้วครับคุณฟิว
มัน ประดึงจะส่งไงจะส่งมาได้ส่งมาได้แล้วเสิร์ฟอยู่นะเสิร์ฟอยู่นู่นนะ
เล็งดีๆหวังผลเอาไอ้เหี้ยไปหวังผลเลยกู
เออการปาแบบสามร้อย ไอ คิว
เหี้ยขอมันฝรั่งมันฝรั่งเป็นไฟเหี้ย
เดี๋ยวก่อนดิ
ก็ส่งมาได้เนี่ยอยู่ไกล
เป็นไฟจะหมดแล้วเธอคงต่อไป
รับครับรับครับเสิร์ฟครับเสิร์ฟโอเคครับ
ไก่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 จ้าได้ยินเสียงไง ผัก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 จานจานจาน
บัตร
ขอจาน
คิวดิ
แต่
ถึงที่ครับ
คิวดิคิวดิคิวดิจานนะจาน
ล้างอยู่ล้าง
ผม
จาน
อยู่ล้างอยู่ล้าง
รอจานให้อยู่ครับ
จาน
อยู่ล้าง
ผมรอจานให้อยู่ครับ
จานผม ครับไปครับ
โจ
เออเอิม
โจ
จานครับจานครับเราจานกันครับ
มันโยนไม่ได้อ่ะเอ้ามึงก็รีบติดกันดิ
เอ้า เออคิดว่าถ่วงเวลาเลยสัตว์ส่งไก่ให้ฟิวอะ
มา ผมรอจานอยู่ครับไม่ครับไม่ โอเค เป็นไฟเป็นไฟเป็นไฟ
ที่โยนกลับมาทำไมวะเนี่ย
เอ้ยไก่บัดตับ
จานครับจานจานจาน
โอเค
แปะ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 ผมไม่ไปตรงนี้มันลำบากอยู่คนเดียวนะ
ผ่านผักกาดครับผักกาดผักกาดไปแล้วผักกาดกู
ลำบากอยู่
หายแล้ว
ผักกาด
คนเดียวเนี่ยตรงเนี้ย
ผักกาดไปแล้วครับสวัสดีผักกาด
ไอ้ฟิวมันอยู่คนเดียวอ่ะ
ลำบากอยู่คนเดียวนะตรงเนี้ย
ไม่ใช่ครับขอจานครับขอจานครับพี่ขอจานรอจานครับมาครับ
เออมาฮื้อมาฮื้อจะตกจะตก
มันเต็มไปหมดแล้วตอนเนี้ย
แม่งเต็มโต๊ะเลยตอนเนี้ย
เออ
คุยว่าแม่ง
เอ้ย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 ทำมาตกน้ำนะ
ได้ไหมแต่กระลำเสิร์ฟ
เอ่อกะหล่ำอีกกะหล่ำอีกกะหล่ำ
กระลำอีกที่นึงกระลำอีกที่นึงถอยถอยถอยอุ้ย
ไปเอาไก่ทำไมอะ
เดี๋ยวจะจะจะเสิร์ฟกันลำ ถอยเออ
เออจานครับจานจาน
โอ้ ย
ส่งจานได้ไหมส่งจาน
ไม่มีครับไม่มีครับถึงได้ตะกี้เลยครับ
ไอคิวไหนบอกว่าเล่นเพลินไง
เอ้ยเหี้ยจานเล่นเพลินกูเอา
เอ้ย อยู่เนี่ย
ไอคิวเดี๋ยวบอกมึงเล่นเพลินไง
ไก่โยนไก่โยนไก่ไอ้เหี้ยไก่มันก็ปิวโอ้ย
โอ้บัทัน
บัทันบัทันเกินอย่างเนี้ยบ่เกิน
เฮ้ยซิกแซก
เหี้ยไม่เพลิน
บ่เกินเลย
ไปซิกแซกมา
เลย
เกินเฮียนี่ใครใครมันพูดเกินนะครับกดปากใครมาบอกด่านที่เกินนะ
ไอคิวบอกเล่นเพลินดีว่ะเพลินตกใจ
เออใครบอกนะใครบอกนี่
โอ้ยไอ้เหี้ยด่านนี่
ดักอะไร
มึงเล่นยังไงวะไม่เสียแข็ง
ดัก
อ่า เฮ้ยอันนี้ยากจริงไอ้สัตว์ยากยากต้องข้ามประตูพิศวง
ใครมันขี้อยู่คนเดียว เอ้ยชิบหาย
ชิคประตูวาร์ปเหรอ
อะไรก็ไม่รู้เออ
เฮ้ย
เฮ้ย
เออเอ้ยขนมปังเดี๋ยวเดี๋ยวจ้วงขนมปังให้
อ๋อ
ขนม ขนมปังสองขนมปังสองเออเนื้อหนึ่งเนื้อสามเนื้อสามขนมปัง
เออ เออโอเค
ขนมปังหนึ่งเออชีสชีสสอง ทำทำสองเมนูแรกก่อนจานจานจาน
เอ้าเกิดผักผักผัก
จานมาให้ครับ
เอาไปเสิร์ฟเลยไปเสิร์ฟเลย ผักอะผักอยากได้ผัก
เดี๋ยว ฝ่ายไหนล้างจานอ่ะ
เออชีสชีสชีสเอาชีสชีส
โอ้ย
ไม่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 ดูหน่อยไม่ไม่เอ้า เข้าประตูวาร์ปทำไม
ชีสชีสชีสเอาเอาเอาไปเสิร์ฟเลยเอาไปเสิร์ฟเลยอ่าจานจานจานโอ้โหจานตกเต็มเลยเฮีย
เออเนื้อเนื้อเนื้อ ผมผมมันเติมกันแล้วจานจานเอาเอาจานมาครับจาน
เดี๋ยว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 ครับ
ล้างเลยครับเดี๋ยวผมล้าง
อ่าเดี๋ยวกันครับเดี๋ยวกันครับโอ้ยโอ้ยมันมันมันเป็นเอาจานเอาจานจาน
เดี๋ยวผมล้าง
เดี๋ยววาร์ปไปมั่วซั่วหมด
อาจารย์จานจานจานไอสัตว์
จานก็อยู่หน้านั่นไง
มาครับมาโอ้โห
เอาจานไปล้างเลยครับจานครับจานจานจานครับ
มาแล้วมาแล้วโอ้ยแล้วทำว้าไปว้ามาเนี่ย
ไปไปไป
โจงชีสมาหน่อยครับโจงชีสให้หน่อยครับ
เออเอาอะไรครับ จงกินจงกินจง
จงจงชีสครับจงชีสครับไม่ใช่จงจิ้นครับ
ผักกาดครับผักกาดผักกาดผักกาด
งาม
จะหยิบถังดับเพลิง
เอาจาน
เออเอา
ทำไม
มาให้อยู่ครับเอาจานมาให้อยู่
นี่ไปเสิร์ฟกันได้เอาไปเสิร์ฟกันได้เออเออแล้วเอาผักเอาผักมาผักมาผักมา
ผัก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 
โอ้อาจจะสับผักมาเฮ้ย
เอาไม่ใช่ทอดไม่ใช่ทอดเอาไปเสิร์ฟเลยพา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 เสิร์ฟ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 
ไปนะครับ ผมล้างจานแป๊บมามาเอาจานนะครับเอาเอาจานนั้นมาด้วย
เดี๋ยวครับไปแล้วครับไปแล้วครับ จงจิ้นครับจิ้นจิ้นขอจิ้นกันครับจิ้น
จานครับจานจานมาแล้วครับตึ๊บตึ๊บตึ๊บ
กิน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 มา
เอาจานมาเลยครับจาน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 
นะครับล้าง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 ทำล้างทำ
ครับครับชีสชีสเออชีสชีสชีส
เออ เออ
โอ้ยครับพร้อมเสิร์ฟครับเสิร์ฟเสิร์ฟ
อ่าไปเสิร์ฟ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 ผัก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 เฮ้ยมีมะเขือเทศมะเขือเทศมะเขือเทศ
เฮ้ยอันนี้ยังยังยังผักกาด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  สับผักเลยครับ
มะเขือเทศชึบชึบชึบเอาโอเคไปวางเลยเออ
มาเอาจานตรงนี้ด้วยครับมาเอาจานตรงนี้ด้วยครับมาเอาจานด้วยครับ
เอาเสิร์ฟพิษ
ผมบอกว่า เอาจานตัวไข่มันล้นเมนูนะโอ้
โอ้ เฮ้ยผัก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 
แป๊บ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 
ผักผักผัก
จง
เมนูเมนูนั้นไม่ทันแล้วครับเมนูนั้นไม่ทันละ
จงแล้วจง
เดี๋ยวไม่ทันละเอาเอาเอาเมนูเมนูเมนูถัดไป
จงจงเนื้อตัว
เอาเอาผมเอาเอาเมนูสี่เอาเมนูสี่
เอาเมนู
เอ่อสี่ชีส
เอ่อโอเคโอเคแล้วก็โอ้โหไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ยเอ่ออันนี้นี่
เข้าว้าวแบบพ่อของนักหนาเลยสัสกูไม่ไหวแล้วนะ
เอ่อเอ่อเอ่อเดี๋ยวกันเดี๋ยวกันเดี๋ยวกันเดี๋ยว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 เอาต้องวางจาน
เอาครับผมขี้เกียจวางแล้วครับเมามาหยิบกะมาหยิบจานตรงกลางเองเด้อ
อ่าโอเคครับ
ผมวางจานตรงกลางให้เด้อ
อ่าไปครับไปครับไปครับครับอ่าโอเคครับโอเคครับไปไปเนื้อครับเนื้อเนื้อเนื้อไป
จานครับ เนื้อเหรอเนื้อเนื้อเนื้อจงครับ
อ่า
ผักครับผักผักผัก
อ่า
จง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 
ผักครับ
จงทุกอย่างนะ
อุ้ยเอาผักนี้
เดี๋ยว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 
ล้างจานครับ
อ่าผักครับผักผัก
ผมวางจานไว้ตรงกลาง
อุ้ยนิดเดียว
ฮ่า
เฮ้ย
เฮ้ย
เหี้ยได้อยู่
เสียงดัง
เฮ้ยเฮ้ยหนานที่เราไม่รู้จักแต่เราได้ดึงดาวอย่างนั้นเลย
ด่านอะไรวะเนี่ย
ได้
ไม่รู้แต่สนุกดีเฮียมีประตูวาร์ป
เข้าประตูเออหนุกดีว่ะเข้าประตูไปเข้าประตูมาเนี่ย
ใครอยู่ตรงกลางนะ
ครับผม แหว
หนึ่งทับหกนี่ยากนะกูบอกแค่นี้
ใคร ใครอยู่ตรงกลางนะ
ดูเมนูก่อนดิไอ้ยาแล้วกูอยู่ข้างใน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
เดี๋ยวแล้วข้าวอยู่ไหนอะ
เนื้อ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 สับเนื้อก่อนสับเนื้อก่อนสับเนื้อก่อน
อ๋อเนี่ย
เราเราเมนูแรกก่อนเออได้เนื้อแล้วเนื้อ
อันนี้อะไรอ่ะเตาอะไรวะเอาเนื้อมาดิกูจะเอาเอาเนื้อใส่
เนื้อใส่เนื้อใส่นี่ครับ
แล้วกูต้องทำอะไรอะกูล้างจานเดียวเหรอก็ไม่ใช่
เอ้าทำไมใส่ไม่ได้อะ
ส้มอ่ะขอส้มหน่อยขอส้มหน่อยไข่มันจงส้มมาตรงนี้
ทำไมเนื้อใส่ไม่ได้ครับ
อ่ะส้ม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 เฮ้ยมังกรมา
รถไฟรถไฟรถ
เอออะไรอะอะไรอะ
มังกรมา ไอ้เหี้ยเกมงูไอ้สัตว์
เอ้ยเมนูแรกทำยังเมนูแรก
แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วเนื้อ <laughs> ไปไหนหรอไอ้เหี้ย
แล้วเมนูแรกอะเมนูแรกหาย
เอาแล้วไปกูเอาเอา
ไอ้ฟิวมึงน่าจะเอา
ไปไหนแล้ว
เอาเอาเอ้ยมึงเอาหมูเอาเนื้อใส่ไม่ได้เว้ยเอาเอาไม่ใส่ไม่ได้จริงๆใส่ได้ไม่ไม่ได้จริง
ต้องมึงต้องเอาเนื้อใส่เปล่า
ไม่ไม่ต้องปั่นก่อนนี่ไอไอไอ
ๆฮะ ไม่ไม่เนื้อเนื้อเนื้อมันกูใส่ไม่ได้อะ
กูจะหั่นไอ้มังกรนี่
เอ้าเดี๋ยวก่อนกูงง
โอ้
นี่หั่นเสร็จหรือยังอะ
ไปไกลหาหรอ
ขอเนื้อ
เอาปลาไปเสิร์ฟก่อนไปเอาปลาไปเสิร์ฟก่อนไปปลาปลาพี่พี่เอาปลาไปเสิร์ฟกัน
เอาปลาหนึ่งปลาหนึ่ง
นี่กูงงอยู่ทำไมหม้อนี้มันใช้ไม่ได้
ปลาหนึ่งอ่ะ อ่ะปลาปลาปลา
เออนี่เขานึ่งได้เหรอทำไมเนื้อมันนึ่งไม่ได้
คิงจะมาหวันตีนฮะนี่
ขอจานนะครับ
เออเอาเอาอันนั้นเป็นหนึ่งเหรอเอานั้นเป็นหนึ่งเหรอจานอยู่ไหน
จานไม่มีแล้ว
โอ้ย
เอา
จานไปเสิร์ฟอะไรเยอะแยะเนี่ยอ๋อล้างจานด้วยกู
ผมมาเห็นจานเหรอ ผมมาเห็นจานนะ
ทำติ่มซำขายครับทำติ่มซำขายครับ
ปลาหนึ่งปลาหนึ่งเอ้ย
โอ้
ไปเสิร์ฟดิไปเสิร์ฟดิไปเสิร์ฟดิ
นี่เมนูแรกเลย
ย
ปลาปลาไปเสิร์ฟดิ้
มาเนี่ยโอ
เมนูแรกจะมาเสร็จเลยนะเดี๋ยวเดี๋ยวเติมให้
เนี่ย ฟิวฟิวฟิวเอามาวางนี่หน่อยจะใส่ใส่ใส่
เอาอะไร จานนะ
ใส่ได้โอเคใส่ได้แล้วใส่ได้แล้ว
แครอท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 ส้มส้มส้มกับลูกลูกอะไรอ่ะไอ้เหี้ย
แครอทแครอทอยู่ไหน ส้มกูอยู่นี่เต็มอ่ะ
เออล้างจานกันดิ
โอ้ยมังกรโอ้ยส้ม
ไม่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 อุ้ยมังกรบัง
องุ่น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 
โอ้ยเสิร์ฟไม่ทัน หยิบไม่ทันเลยเนี่ยไม่เสิร์ฟไม่ทัน
องุ่นองุ่นใส่องุ่นเลยใส่องุ่นเลยเดี๋ยวกูจับให้มา
โอ้ยเสิร์ฟไม่ทัน
สับสับสับใส่ใส่ใส่เสิร์ฟเสิร์ฟเสิร์ฟ
สับสับองุ่นไม่ได้เออสองสองคนเออแล้วก็แล้วก็แล้วก็แป้ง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 หยิบแป้งให้หน่อย
เสิร์ฟแล้วเสิร์ฟ แครอทแครอทแป้งแครอท
ไปหนึ่งนะไปหนึ่งนะไปหนึ่งอ้าว
สับกุ้งก่อน
อ่ะแป้ง
สับกุ้งให้ด้วยเด้อสับกุ้งด้วย เมนูสอง
โอเค
กันทำไมอ่ะเฮ้ยโอ้
จับด้วยกันอีกขอล้างจานก่อนขอล้างจานก่อนดีวิจารณ์ใช้แครอทอยู่ไหน
แล้วแครอทใส่ไม่ได้อีก
เอ้ยขอถ้วยหน่อย
อ๋อต้องใส่ถ้วย
ปลาหนึ่งอะพี่ปลาหนึ่ง
เมเมนูสองเหลือหนึ่งเมนูสองหนึ่งเอาถ้วยวางที่เดิมนะมาวางนี่วางนี่ไป
ทันไหมเนี่ย เอ้า
โหแล้วปั่นอย่างช้า
มันทันไหมเนี่ยปลาหนึ่งอะ
ไปเสร็จยังเสร็จยังใส่จานโอ้พอนะโอ้เสิร์ฟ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 
โอ้โหเล่นยากเหมือนกันนะด่านเนี่ย
เสิร์ฟแล้วเสิร์ฟแล้วเสิร์ฟแล้ว
แครอท
มามาหนึ่ง
จานจาน
ใครเนี่ยว่าได้ใช้อ่ะ
จาน
โอ้
ไอ้เหี้ยสองร้อย
เอ้ยสองร้อยหกสองเนี่ย
โอ้โหมันต้องการสี่ร้อยแปดสิบ
อยากเกินแมวแล้วตอนนี้ไม่เอาแล้ว
อย่าเจ๊
มันไม่ได้ยากนะแต่มันมีไอ้มังกร Nope. ตีน What the fuck
โอ้โห โอ้โห
อะไรวะนะ เอ๊ะ
เฮียโอเค
ไข่ครับ
เออ
รับไข่ด้วยครับ
ผมสับองุ่นให้แล้ว
ไอ้เฮียโยนไม่ได้เลยเหรอ
นะครับเอาองุ่นมาให้ครับ
อุ้ย
โยนไม่ได้ด้วยนะโยนไม่ได้ด้วยนะ
องุ่นครับองุ่นองุ่นครับองุ่น
อ่ะอุ๊ยเอ้า
อุ้ย
เฮ้ย
อะไรอ่ะอ๋อมันจะแตกเป็นรอบเป็นรอบไป
ไอ้เฮีย โอ้ไม่นะจ๊ะ
รับไข่ด้วยครับ
จานมาให้ครับ
โอ้กูทำหน้าที่หนักเลยนะเนี่ย
ขอขอลูกพีชกับส้มหน่อยครับฝั่งนู้นอ่ะ
ฮะอันนึงนะอันนึงนะเดี๋ยวขอใส่เข้า
ลูกพีชกับส้มครับลูกพีชกับส้ม
เออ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 
โอเคครับ
เฮียเพ่งยากว่ะโอ้ยเฮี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 ย
ดีมากครับผม ฟิวรับหน่อยครับนะ นั่นลูกพีชเหรอครับน่ะ
อากาศลูกพี่เหรอนะเอ้ย
เฮ้ย เดี๋ยวมันต้องสับ
ก่อนสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่สตรอเบอรี่ต้องสับ
มันกับ
เติมเป็นพี่
โอ้ยเฮียยากว่ะเฮียท่านโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ลูกลูกพีชได้ยังครับลูกพีช
เอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ลูกพีชโยนมาเลยก็ได้ครับลูกพีชอ่ะ
ลูกพี่โยนไม่ได้เว้ยเนี่ยมันติดเนี่ยเห็นไหม
ลูกพีชลูกพีช เอามาให้ผมสับก่อนครับเอามาให้ผมสับก่อนเอามาให้
โอ้ติดเหรอ
เออมันติด
ผมสับก่อน
นั่นส้มนั่นส้มนั่นส้มนั่นไม่ใช่ลูกพีชลูก
เว้ย เอ้าเดี๋ยว
โยนโยน
พีชอยู่ซ้ายมือ
เดี๋ยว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 อะไรลูกพีชไหนอะนี่เหรอ
อันนั้นไอ้ซ้ายซ้ายไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่นันส้ม
อ๋อไอ้นี่เหรอ
เออนั่นแหละ
มาครับผมมาครับ
เออ
เออขอเมนูแรกก่อนเราทำทีละเมนูเราทำทีละเมนู
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เมนูเมนูแรกจะได้แล้วครับ
เราทำทีละเมนู
อะไรวะทำอะไรวะ
เมนูแรก
เราทำทีละเมนู
เดี๋ยวเอาขอข้าวขอข้าวพี่ขอข้าว
อย่าโยนติดฟ้านะครับอย่าโยนติดฟ้านะครับ
ข้าวเอาข้าวก็อยู่ที่กูนี่หว่า
ไปฮะเสิร์ฟโอเคครับหกสิบห้าบาทเข้ามาแล้วฮะ
โอเค เออไข่เราเราทำทีละเมนูจะไม่
เมนูที่เมนูที่เมนูส่งใส่ใส่จานมาเลยครับใส่จาน
ใส่จานครับใส่จานเอ้ยมันต้องมาอุปกรณ์กินมาส่งส่งมากินส่งส่งมา
เออ อ่ะ
เฮ้ยตู้ตู้อบอยู่ไหนตู้อบตู้อบอยู่
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
ที่มึงอ่ะ
ตรงกลางตู้อบอยู่ตรงกลางโอเค
ไม่ต้องส่งจานให้กูมา
ส่งไข่ไปส่งส่งไข่ไปเพิ่มนะครับส่งไข่ไปเพิ่มนะครับ
ไม่ต้องส่งจานให้กูมาจานใช้ไม่ได้ไม่มีมาตรฐานไป
รับไข่หนะครับรับไข่
ไข่เดี๋ยวกันนะแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะขอสับด้วยกันสตรอเบอรี่กัน
คุณฟิวครับ
ไข่มีอยู่แล้ว
ไปเลยครับ
โอ้โห น่าน่าอะไรครับน่ะ
โอ้ยยากว่ะไอ้เหี้ยต้องมีสี่คนน่ะไอ้เกมเนี้ยไอ้ตรงเนี้ย
มาแล้ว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 เสิร์ฟด้วยเสิร์ฟด้วย
ทำไม่ทันละ
เมนูสองมาแล้วเมนูสองเออเมนูสามไอ
โอ้ อันนี้อะไรวะในการ
ใส่ช็อกโกแลตครับโอเคครับรอรอเข้าตู้อบครับ
พี่คิมครับพี่คิมรับของด้วย
อืมอ่ะอ่ะเขาต้องอ่ะ
ส่งส่งถ้วยไปแล้วครับถ้วยครับ
เดี๋ยวอบอบอบ
เฮ้ยปะปะอะ ไอ้เหี้ยเราไม่ทันทำไงวะมันผุดขึ้นมาอ่ะมาแล้ว
อบอบอบ เปียก
อ้าว
ขอจานนะครับเอ้ย
จานที่ขึ้นนะครับ
หยิบเลยหยิบเลยเออซก
ยอมเถอะด่านเนี้ย
เอาเอาใส่จานเสิร์ฟเอาใส่จานเสิร์ฟใส่จานเสิร์ฟเร็วเร็วเร็วเออ
รับถ้วยนะครับรับถ้วย
อ่ะครับเฮ้ยเพื่อเอ้าชีวิตไอ้
ฝั่งนี้ไม่มีจาน ฝั่งนี้ไม่มี
เมนูสอง
เหี้ย
จานเหลือแล้วครับ
ครับเมนูสอง
ไอ้เหี้ยกูสา
ฝั่งนี้ไม่มีจานเหลือแล้วครับ
เมนูสอง
ทำ กูสาทำ
เออพี่คิมมาส่งส่งรูปรูปพีชมันส่งรูปพีชมัน
ลูกพิษนะครับลูกพิษหรือลูกท้อวะ
อันไหนวะไหนลูกอ่ะนี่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 
มันคือรูปอะไร
ไม่ทันละ
ไม่ทันแล้ว
เราทำเมนูสองก่อนนะครับทำเมนูเมนูสองก่อนทำเมนูสองก่อน
อันนี้ยากจริง
ไม่รู้ดูต่อ
โอ้ยกูรำคาญเลยใบบัวว่ะ
มาเลยฮะ
นะครับไอ้หยิบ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 เซิร์ฟเซิร์ฟโอ้ยหยิบเป้าหยิบเป้าโอ้ย
ครับ โอเคครับโอเคครับ
ไข่ไม่มีไข่
จานจานไข่แล้วกัน
ไข่
เออว่ะเออ
แย่
จ้า ไข่ ไข่
แล้วจานจะไปเกิดไหนวะ
ไข่ไม่มีไข่
เกิดที่เดิม
แตงโม
แล้วจานเกิดที่กู
แย่งกันล่าง้
โอ ยากเกิน เอ้า
มันจะมี
ฮะยังได้อีก
แต่ละด่านมันจะมี
เรา
เหรอ
คนที่
สนุกเอ้าอะไรคิดแล้วมาแล้วมาจบที่ด่านนี้อีกละ
วุ่นวาย
อะไรอ่ะ
เมนูแรก
โอเคปลา
<coughs> ฟิวทำต่อฟิว
จริงจริงจริง
ปลาแตงกวาปลาแตงกวา
บริการเหมือนเดิม
อะไร
ที่จริงอะมันต้องมี
อะไร
ปลาแตงกวา
ทีละสองไว้อยู่ฝั่งเราอะถ้ามีสี่คนนะนะ
โอเคปลาปลาแตงกวาเสร็จแล้วเนื้อ
เฮ้ย ไม่ใช่เขาสั่ง
ฝากเอาเนื้อให้ฝั่งนู้นหน่อยแล้วก็แตงกวาปลา
เออแตงกวาแตงกวาแตงกวาเอ้ยปลาเติ้ลเติ้ลเนื้อไปเออเนื้อปลากูหยิบไม่
เอารายการที่มันเรียงอะเอารายการที่มันเรียงไว้ก่อนอ่านี่ก็แตงกวาสาหร่าย
แตงกวาแตงกวาแตงกวาใส่ไปเลย
ข้าว
แล้วก็แตงกวาอีกอันนึง
ข้าวข้าวข้าว
แล้วก็ปลา
ด้านล่าง นี่
ปลาปลาปลาเฮ้ยไม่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 ปลาใส่นี่นะแตงกวาด้วย
เอาแฮมเบอร์เอาแฮมเบอร์เกอร์ไปเสิร์ฟดิ เอาแฮมเบอร์เกอร์ไปเสิร์ฟดิโอเค
อ้าว โอเค
อะไรข้าวเหมือนเดิมสาหร่าย
นิดเดียวนิดเดียวสี่วิเร็วสลาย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 เร็ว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 
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋ออ๋อโอ้ยเหี้ยตึงตึงเฮ้ย
เหี้ยแม่งหม้อถือแต่หม้อ
เฮ้ยสามดาวเว้ย
เฮ้ย เฮ้ยไอ้ย่าไอ้สัตว์ตาสุดท้ายเอาเรื่องไม่เฟลด้วย ไอ้กูดีใจ
เฮ้ยไม่เฟลด้วย
เฮ้ยเราต้องทำเรียงรายการเว้ยรู้แล้วรู้
อยู่ด้วยตาด้วย
เรา
เราเป็น
แล้ว
ไม่เรียงรายการเราโจง
เชฟ
เราต้อง
อย่างเดียว
เราเราเป็นเชฟแล้ว
ไอ้เหี้ย
เราโจงอย่างเดียว เราโจงอย่างเดียว
เฮ้ยเราเฮ้ย
มันมันแสดงให้เห็นไว้ว่าเราเป็นพ่อครัวที่ทำซูชิเก่งละ
ใช่ครับใช่ครับโอเคครับวันนี้ขอแค่นี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับโอ้โหคลิปกี่ชั่วโมงวะเนี่ยต้องตัด
เหี้ยไปมันก็ไปอะ
เอาชมครับ
ตัดคลิปคน ปิดคลิปคนหน้าตา
เจอ ครับไปแล้วครับนะไปแล้วนะไปโอ้โหดึกแล้วครับตอนนี้ดึกแล้วตอนนี้นะนี่ไปแล้วชมครับวันนี้ขอแค่นี้ครับสวัสดีครับกุ๊กกูกุ๊กกู